ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณจ๋าครับ คุณจ๋าเล่าว่า จ๋ามีก๊วนเพื่อนสนิทที่มีสมาชิกทั้งหมดแปดคน รวมกับตัวจ๋าเองด้วย พวกเราคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยม ซึ่งก็ถือว่าคบกันมานานมากแล้ว แต่ละคนตอนนี้ต่างก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้ว บางคนก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูก แต่ถึงยังไงพวกเราก็จะนัดเจอกันอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส ด้วยหน้าที่การงานที่แตกต่างกันทำให้การนัดเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันครบทุกคนจึงเป็นไปได้ยาก ส่วนมากแล้วพวกเรามักจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดยาวไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน เพราะคนที่รับราชการก็จะได้หยุดโดยที่ไม่ต้องเสียวันลา คนที่ทำงานบริษัทจะได้วางแผนวันหยุดของตัวเองล่วงหน้า ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะได้วางแผนปิดร้าน หรือไม่ก็หาคนมาช่วยดูแลที่ร้านแทน ส่วนการไปเที่ยวของพวกเรานั้น สำหรับใครที่มีครอบครัวก็มักจะขนกันไปทั้งครอบครัว มีช่วงวันหยุดยาวช่วงหนึ่งของปี ที่พวกเรานัดกันไปเที่ยวที่พัทยา จริงๆแล้วการไปเที่ยวทะเลไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของทริปนี้ แต่ที่พวกเราต้องการก็คือการไปดื่มด่ำบรรยากาศยามราตรีของ Walking Street ในทริปนี้เรารวมตัวกันได้ทั้งหมดห้าคน คือจ๋า กิฟ หมวย หน่อย และกุ้ง ซึ่งกุ้งรับหน้าที่จองโรงแรมที่พักสำหรับทริปนี้ อันที่จริงแล้วกุ้งก็ทำหน้าที่จองที่พักทุกทริป เพราะอาชีพของกุ้งเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ทำให้กุ้งต้องเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อยู่บ่อยๆ ดังนั้นเรื่องที่พักให้เชื่อมือกุ้ง ส่วนจ๋าก็ทำหน้าที่คนขับรถสำหรับทุกทริปเช่นกัน เพราะจ๋าเป็นคนแรกของกลุ่มที่ขับรถเป็น และที่สำคัญที่สุดคือจ๋าเป็นคนไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ต้องบอกก่อนว่าบ้านของจ๋าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี และสำหรับการไปเที่ยวในทริปนี้จ๋าต้องรับเพื่อนๆไปตามทาง ซึ่งก็เริ่มจากหมวย เพราะบ้านของหมวยกับจ๋าอยู่ไม่ไกลกันนัก จากนั้นก็ขับรถเข้าโคราชไปรับกิฟซึ่งทำงานอยู่แถวนวนคร แน่นอนว่ากิฟเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยเรียบร้อย แค่แวะถอดชุดพนักงานเปลี่ยนเป็นชุดลำลองที่ห้องน้ำของปั๊มน้ำมันก็เดินทางได้เลย จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ และไปรับหน่อยที่สระบุรี เนื่องจากว่ากว่าจะถึงสระบุรีก็ค่ำแล้ว พวกเราจึงตกลงว่าจะนอนพักที่สระบุรีหนึ่งคืน ซึ่งที่สระบุรีนี้พวกเราพักกันที่บ้านเช่าของหน่อย คืนนั้นพวกเราก็มีปาร์ตี้หมูกระทะกันนิดหน่อย หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ที่บ้านเช่าของหน่อยนั้นจ๋านอนหลับสบายดีไม่มีอะไรผิดปกติ เนื่องจากรู้สึกเพลียจากการขับรถมาทั้งวัน จ๋าจึงเข้านอนก่อนคนอื่นๆแต่คืนนั้นกิฟได้ออกมาเอาของในรถแล้วก็เจอกับคุณลุงปริศนามายืนจ้องกิฟ กิฟคิดว่าเป็นคนสติไม่ดี หรือไม่ก็เป็นพวกโรคจิตชอบถ้ำมอง จึงรีบหยิบของแล้ววิ่งกลับเข้าบ้านไป หลังจากกลับเข้าบ้านไปแล้วกิฟก็รีบเล่าให้หน่อยฟัง เพื่อจะให้หน่อยคอยระวังตัวเอง เพราะเป็นผู้หญิงแล้วอยู่คนเดียวด้วย แต่คำตอบที่กิฟได้รับทำให้เพื่อนๆทุกคนต้องรีบเข้านอน หน่อยถามกิฟว่าคุณลุงที่กิฟเห็นลักษณะเป็นยังไง กิฟอธิบายว่าเป็นชายตัวไม่สูงนัก ผิวคล้ำ หน้าตาเหมือนแขก หน่อยชวนเพื่อนทุกคนให้รีบขึ้นบ้านนอน ซึ่งในตอนนั้นบางคนยังไม่อาบน้ำด้วยซ้ำ แต่ก็จำใจต้องเข้านอนทั้งอย่างนั้น เพราะหน่อยเล่าว่า ชายคนที่กิฟเห็นคือเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านหน่อย เยื้องไปประมาณสองหลัง แกเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน แกเสียชีวิตอยู่ในบ้านเลย กว่าลูกเมียจะมาเห็นก็เย็นแล้ว หน่อยกลับมาจากทำงานช่วงค่ำๆยังทันได้เห็นรถอาสากู้ชีพมาแบกเอาศพแกไปอยู่เลย ภาพร่างกายคนถูกห่อด้วยผ้าขาวยังติดตาหน่อยอยู่ไม่หาย เช้ามาหน่อยก็ชี้ให้พวกเราดูว่า บ้านของคุณลุงคนนั้นอยู่ตรงไหน พวกเราเห็นคนในบ้านหน้าตาออกไปทางแขก จึงคิดว่ากิฟคงจะเห็นคนนั่นแหละ ไม่ใช่ผีหรอก แต่คงจะเป็นคนอื่น เพราะเขาจะหน้าตาคล้ายๆกัน หน่อยยังคงยืนยันคำเดิมว่ากิฟไม่ได้เห็นคนหรอก เพราะบ้านนั้นมีผู้ชายแค่คนเดียว ก็คือคุณลุงที่ตายไปนั่นแหละ ตอนนี้ทั้งบ้านเหลือกันอยู่แค่สามคน คือเมียแกกับลูกสาวอีกสองคน พอขับรถออกมาได้สักพัก พวกเราก็สังเกตเห็นว่ากุ้งนั่งนิ่งผิดปกติ สีหน้าดูไม่ค่อยดีนัก หน่อยจึงถามกุ้งว่าเป็นอะไร กุ้งรีบทวนข้อมูลหน่อยทันทีว่า แกบอกก็บ้านนั้นเหลือแต่ผู้หญิงอยู่ด้วยกันใช่ไหม หน่อยก็ตอบว่าใช่ กุ้งจึงพูดขึ้นมาว่า แต่เราเห็นมีผู้ชายนั่งอยู่หน้าบ้าน พวกเรารีบหันมองหน้ากัน ต่างก็ขนลุกกันทั่วหน้า เพราะที่หน้าบ้านหลังนั้น ตอนที่เราขับรถมามีแค่ผู้หญิงสามคนนั่งคุยกันที่หน้าบ้าน จากนั้นพวกเราทุกคนก็เงียบกันทั้งคันรถ มีแค่เสียงเพลงจากเครื่องเสียงในรถที่ดังกลบเกลื่อนบรรยากาศน่ากลัวนั้น เมื่อมาถึงที่พัทยา พวกเรารีบตรงไปยังที่พักที่กุ้งได้จองผ่านแอปพลิเคชันไว้ก่อน ขออธิบายก่อนว่า โรงแรมที่เราไปพักเป็นโรงแรมระดับห้าดาว จ๋าจะไม่ขอเอ่ยถึงพิกัดใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าในละแวกนั้นจะมีโรงแรมห้าดาวอยู่หลายแห่งด้วยกัน ตอนที่เราไปพักนั้นโรงแรมยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลือแค่บริเวณโดยรอบ เพราะในส่วนของห้องพักสามารถเปิดให้แขกเข้ามาพักได้แล้ว ห้องที่กุ้งจองเป็นห้องสวีทสองห้องนอน พวกเรารู้ข้อมูลแค่นี้ เมื่อไปถึงโรงแรม เราก็รอที่ล็อบบี้ให้กุ้งไปติดต่อเรื่องห้องพักที่จองไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ขึ้นห้องไปพักพร้อมกับพนักงาน ลิฟต์มาจอดที่ชั้นสิบเอ็ด ในใจของจ่าตอนนั้นรู้สึกไม่ค่อยถูกโฉลกกับตัวเลขนี้เท่าไหร่ แต่ก็พยายามมองข้ามไป เพราะพวกเราเพิ่งเจอเรื่องไม่ดีมา บรรยากาศของห้องพักเมื่อเปิดห้องเข้าไปจะเจอห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ที่มีโซฟาหนังสีน้ำตาลอยู่ติดผนังฝั่งซ้ายมือ มีโทรทัศน์จอใหญ่ตั้งอยู่บนโต๊ะหน้าโซฟา ซึ่งโซฟาและโทรทัศน์จะอยู่ตำแหน่งเกือบติดระเบียงห้อง ถ้าหันหน้าเข้าหาโซฟาทางด้านซ้ายมือก็คือบริเวณจากประตูทางเข้ามาก่อนจะถึงโซฟาจะเป็นส่วนของห้องครัว มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง ในส่วนของห้องครัวก็จะมีโต๊ะกินข้าวเป็นลักษณะของโต๊ะวงกลม ฝั่งขวางโซฟาจะเป็นที่วางเล็กๆก่อนถึงระเบียง ซึ่งระเบียงสามารถออกไปนั่งเล่นได้ เพราะมีโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กๆอยู่ที่ระเบียงหนึ่งชุด ลักษณะของประตูระเบียงจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน ถ้ามองจากประตูทางเข้าห้องมา ฝั่งขวาจะเป็นส่วนของห้องนอน ซึ่งมีสองห้องอยู่ตรงข้ามกัน ห้องนอนฝั่งขวาจะเป็นเตียงเดี่ยวขนาดคิงไซส์ และห้องนอนฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะของห้องเตียงคู่ ซึ่งห้องนอนทั้งสองห้องจะมีห้องน้ำในตัว แต่ห้องน้ำในห้องนอนฝั่งขวาจะสามารถเข้าออกทางห้องนั่งเล่นได้ และห้องที่พวกเราเลือกพักเป็นห้องวิวสระว่ายน้ำ เอาจริงๆ พอมองลงมาก็จะไม่ได้รู้สึกดีกับวิวสระว่ายน้ำเท่าไหร่ เพราะมันไกลลิฟต์จนดูน่ากลัวซะมากกว่า ตอนนั้นจ๋าไม่ได้คิดถึงเรื่องผีในโรงแรมเลย เพราะเอาไว้ใจความเป็นโรงแรมระดับห้าดาว อีกทั้งห้องก็ไม่ได้อยู่ตรงทางผีผ่าน คือไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับลิฟต์หรือบันได และพวกเราเพิ่งเจอแจ็คพอตกันก่อนจะมาถึงแล้ว จ๋าคิดว่าพวกเราคงไม่ซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น หลังจากที่เก็บของและก็แบ่งห้องกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็โทรสั่งพิซซ่ามากิน หลายคนอาจจะนึกสงสัยว่ามาเที่ยวไกลขนาดนี้ แถมยังพักโรงแรมหรูระดับห้าดาว ทำไมยังสั่งพิซซ่ามากินกันอีก ก็เพราะว่าค่าที่พักที่นี่แหละ ที่ทำให้พวกเราต้องใช้สอยกันอย่างประหยัด ต้องบอกก่อนว่า พวกเราจองที่พักที่นี่สองคืน เพราะฉะนั้นคืนนี้เป็นคืนแรกที่พวกเรามาถึง พวกเราจึงตกลงกันว่าจะเรียกแท็กซี่ไปเดิน Walking Street และคืนที่สองก็จะไปกันอีก สำหรับคืนนี้จ๋ากับกุ้งขอบาย เพราะจ๋าเหนื่อยกับการขับรถ ขี้เกียจไปเดิน ส่วนกุ้งยังคงสลัดเรื่องของเมื่อเช้าออกไปจากหัวไม่ได้ ถ้าไปเดินคงไม่สนุกเป็นแน่ สรุปว่าคืนแรกมีจ๋ากับกุ้งพักผ่อนอยู่ที่ห้องสองคน ส่วนหมวย กิฟและหน่อยไปเดินเล่นที่ Walking Street กัน เรื่องราวทริปสยองขวัญของจ๋าเกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกที่มาถึง ช่วงประมาณเกือบสามทุ่ม จ๋าออกไปนั่งคุยโทรศัพท์ที่ระเบียง ส่วนกุ้งนั่งดูโทรทัศน์ที่ห้องนั่งเล่น ในขณะที่คุยโทรศัพท์อยู่นั้น ปลายสายถามมาว่าไหนว่าจะไปกันเฉพาะสาวๆไง จ๋าก็งงแล้วก็ตอบกลับไปแบบยืนยันคำตอบว่ามากันแค่ห้าคน และก็มีแต่ผู้หญิงด้วย ปลายสายก็พูดเปรยขึ้นมาว่า สงสัยจะหูฝาด แล้วจ๋าก็ไม่ได้สนใจถามอะไรต่อ ก็คุยกันต่อไป สักพัก จ๋าได้ยินเสียงเหมือนประตูถูกล็อก แต่จ๋ามองเข้าไปข้างในก็เห็นว่ากุ้งยังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่โซฟา จึงคิดว่าเป็นเสียงของห้องข้างๆ หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จ จ๋ากำลังจะเดินกลับเข้าห้อง แต่ปรากฏว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน จ๋าจึงเคาะประตูกระจกให้กุ้งมาเปิดให้ แต่เหมือนกุ้งจะไม่ได้ยิน ทั้งที่ตำแหน่งที่กุ้งนั่งอยู่ไม่ได้ไกลจากประตูมาก จ๋าจึงกดโทรศัพท์โทรหากุ้ง ในระหว่างนั้น จ๋าได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า เปิดไม่ได้หรอ พิซซ่าอร่อยไหม เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชาย น้ำเสียงเย็นเยือก จ๋าเข้าใจความรู้สึกขนหัวลุกเลยว่าเป็นยังไง จากนั้นก็มีเสียงกระซิบตามมาอีกว่า กินไม่เรียกเลยนะ จ๋าขนลุกไปทั้งตัว ภาวนาให้กุ้งรับโทรศัพท์ไวๆ จ๋าไม่กล้าลืมตามองรอบข้าง เพราะกลัวว่าจะเจออะไรที่น่ากลัวเข้า สักพักกุ้งก็เดินมาเปิดประตูให้ เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสามนาที แต่จ๋ารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก หลังจากประตูถูกเปิดออก จ๋ารีบกระโดดเข้าห้องไปนั่งที่โซฟา แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กุ้งฟัง เราสองคนที่เพิ่งผ่านเรื่องน่ากลัวมาหมาดๆยิ่งรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้น จ๋ารีบโทรหากลุ่มเพื่อนที่ออกไปเที่ยวให้รีบกลับเข้ามาที่ห้อง ในระหว่างนั้น เราสองคนก็นั่งกอดกันกลุ่มที่โซฟา เปิดไฟให้สว่างทั่วทั้งห้อง และก็เปิดโทรทัศน์ให้เสียงดังเพื่อลดบรรยากาศความน่ากลัว ประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืน กลุ่มเพื่อนที่ออกไปเที่ยวก็กลับเข้ามา จ๋ารีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง แต่ตอนนั้นบรรยากาศความน่ากลัวเริ่มคลี่คลายลงแล้ว เราจึงแยกย้ายกันไปอาบน้ำนอน โดยห้องนอนฝั่งขวาที่มีเตียงขนาดคิงไซส์จะนอนกันสามคน คือหน่อย หมวย และกุ้ง ส่วนห้องนอนฝั่งซ้ายที่เป็นเตียงคู่จะนอนแค่สองคน คือจ๋าและกิฟ ซึ่งห้องนอนที่จ๋านอนจะอยู่ติดกับระเบียงที่จ๋าออกไปนั่งคุยโทรศัพท์ จ๋าต้องยอมรับว่าจ๋าคิดมากเรื่องเสียงของชายปริศนา เพราะเสียงนั้นยังคงดังก้องชัดเจนในความรู้สึกของจ๋า ทำให้จ๋านอนไม่หลับ จ๋าจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น เพราะไหนๆก็นอนไม่หลับแล้ว ช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าๆจ๋าได้ยินเสียงโทรทัศน์ดังมาจากบริเวณห้องนั่งเล่น จ๋าคิดว่าคงมีเพื่อนที่นอนไม่หลับเหมือนกัน จ๋าจึงลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อที่ว่าจะไปดูโทรทัศน์ข้างนอกกับเพื่อน เมื่อจ๋าเปิดประตูออกไป เสียงโทรทัศน์ยังเปิดอยู่ แต่ไม่เห็นใครนั่งที่โซฟาหน้าโทรทัศน์เลย จ๋าจึงคิดว่าเพื่อนคงไปเข้าห้องน้ำ จ๋านั่งดูโทรทัศน์อยู่สักพักก็ไม่เห็นใครออกมาจากห้องน้ำ จึงเดินไปเปิดประตูห้องนอนฝั่งขวาดู ปรากฏว่า เพื่อนทั้งสามคนยังนอนอยู่บนเตียงกันครบทุกคน เมื่อเปิดประตูห้องนอนห้องที่จ๋านอนกับกิฟเข้าไป ก็ยังเห็นกิฟนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง จ๋าเริ่มรู้สึกหวั่นๆนึกขึ้นว่าใครเปิดโทรทัศน์ ในระหว่างที่จ๋ากำลังยืนคิดที่หน้าประตูห้องนอน เสียงโทรทัศน์ก็เงียบลงเหมือนถูกปิด จ๋ายังคงทำใจดีสู้เสือเดินไปดู ปรากฏว่าโทรทัศน์ดับไปแล้ว ตอนนั้นพยายามคิดในแง่ดีคงมีใครสักคนเปิดโทรทัศน์ดูและตั้งเวลาให้ปิดอัตโนมัติ ในขณะที่จ๋ากำลังหันหลังเดินกลับไปที่ห้องนอน ปรากฏว่าเสียงโทรทัศน์ก็ดังขึ้นมาอีก ตอนนั้นจ๋าขนลุกไปทั้งตัว เพราะรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่จ๋าเลือกที่จะเดินไปปิด เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเสียงโทรทัศน์ที่ดังเข้าไปถึงในห้องจะทำให้จ๋านอนไม่หลับอยู่ดี ในระหว่างที่จ๋ากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบรีโมทเพื่อปิดโทรทัศน์นั้น ปรากฏว่าโทรทัศน์ก็ดับลงเอง จ๋าได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยอยู่ข้างๆหู เสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกันกับที่จ๋าได้ยินตอนที่อยู่ที่ระเบียง เท่านั้นแหละ จ๋ารีบวิ่งไปดึงปลั๊กโทรทัศน์ออกแล้วกลับเข้าห้องนอนทันที แต่เสียงหัวเราะชอบใจนั้นยังคงดังไล่หลังตามมา จ๋ากระโดดขึ้นนอนคลุมโปง จนกระทั่งเช้า จ๋าเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง และจ๋ายืนยันว่ายังไงวันนี้จ๋าก็จะย้ายโรงแรม กิฟก็เช่นกัน พวกเราต่างก็หันไปมองหน้ากิฟพร้อมกัน กิฟเล่าว่า เมื่อคืนกิฟนอนไม่หลับ รู้สึกตัวว่าจ๋าเดินลงไปข้างนอก กิฟเองก็ได้ยินเสียงโทรทัศน์จึงคิดว่าจ๋าคงออกไปปิดโทรทัศน์ จากนั้นกิฟรู้สึกว่ามีคนมานั่งข้างเตียง เพราะเตียงที่โรงแรมเป็นเตียงสปริง ดังนั้นถ้ามีคนนั่งลงเตียงก็จะยวบลงด้วย กิฟคิดว่าจ๋ากลัวและจะมานอนข้างๆ กิฟจึงขยับให้จ๋ามานอนด้วย และก็มีคนล้มตัวลงนอนข้างๆพอกิฟกำลังจะหันกลับไปถามจ๋าว่ากลัวหรอ กิฟเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวดำปีเหมือนถูกไฟไหม้ นอนยิ้มเห็นฟันขาวอยู่ข้างๆกิฟก็ร้องกรีดขึ้นด้วยความตกใจ แต่เสียงร้องของกิฟไม่มีเสียงออกมา และกิฟก็ขยับตัวไม่ได้ ทำได้เพียงนอนน้ำตาไหลพรากอยู่บนเตียง ชายคนนี้กระซิบที่ข้างหูกิฟว่า พิซซ่าอร่อยไหม กินไม่เรียกเลยนะ แล้วก็หัวเราะคิกคักชอบใจ จากนั้นเหมือนเขาตั้งใจทำให้กิฟเห็นว่าเขาลุกขึ้นและก็เดินทะลุกำแพงออกไป กิฟจึงดึงผ้าห่มมาคลุมโปงไว้จนกระทั่งเช้า พวกเราพยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าผู้ชายคนที่เราเห็นนั้นเป็นใคร จึงทำทีโทรไปที่ฟอนต์แจ้งปัญหาเรื่องเครื่องปรับอากาศ เมื่อมีพนักงานขึ้นมาพวกเราจึงถามว่าที่นี่มีอะไรใช่ไหม พนักงานปฏิเสธเสียงแข็งท่าเดียว แต่ท่าทีการปฏิเสธนั้นดูมีพิรุธ จากนั้นจ๋าจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับจ๋าและกิฟให้พนักงานฟัง พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าถ้าไม่มีอะไรจริงๆและไม่เชื่อที่พวกเราเล่าจะบอกให้ผู้ชายคนนั้นไปหาไปยืนยันให้ได้เห็นกับตา พนักงานคงจนมุมจึงยอมเล่าความจริงให้เราฟังว่า ตอนที่โรงแรมยังดำเนินการก่อสร้างอยู่นั้น มีคนงานก่อสร้างคนหนึ่งมีปัญหาทะเลาะกับภรรยา เห็นว่าภรรยาหนีไปมีสามีใหม่แล้วก็ทิ้งลูกไว้กับย่า จึงก่อเหตุจุดไฟเผาตัวเองประชดภรรยา กว่าเพื่อนคนงานจะมาเห็นก็ช่วยไม่ทันแล้ว ทำให้คนงานก่อสร้างคนนั้นเสียชีวิตคาที่ ซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุนั้นคือ ตำแหน่งห้องนั่งเล่นที่พวกเราพักอยู่ อย่างที่จ๋าบอกว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดยาวพวกเราไม่สามารถที่จะหาที่พักได้แน่นอน จึงจำเป็นที่จะต้องพักอยู่ที่เดิม แต่ในเมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุแล้ว พวกเราจึงได้จุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของชายคนนั้นให้ต่างคนต่างอยู่ อย่ามารบกวนกันเลย แล้วเราจะทำบุญไปให้ คืนที่สอง หลังกลับจากไปเดินเล่นที่ Walking Street แล้ว พวกเราจึงมานอนรวมกันในห้องเดียว และสามารถนอนหลับได้อย่างสบายโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ